แต่ละปีเรามีเทคโนโลยีในการพัฒนาเว็บเกิดขึ้นเป็นจำนวนมากทำให้ developer อย่างเราต้องมีการศึกษาค้นคว้าเรียนรู้ทดลองสิ่งใหม่ๆอยู่ตลอดเวลา เดี๋ยวนี้แม้แต่การทำ static web หรือเว็บที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงข้อมูลมากนัก ยังมี framework ให้เลือกใช้อยู่มากมาย เราจะมาอัปเดตกับการพัฒนาเว็บสมัยนี้ มีอะไรให้เลือกใช้บ้าง วันนี้ Tech Monday กับผม รุ่งฤทธิ์เจริญสุภกุล ได้รับเกียรติจากคุณชินธิป แต้มแก้ว CTO จากเกาะไลฟ์สตาร์ทอัพด้านการท่องเที่ยว จะมาอัปเดตเทรนด์ให้เราฟังกันในวันนี้ครับ
TechMondayPodcast Tech for Better Future brought to you by
m a c v Face Plus Plus อุปกรณ์สแกนหน้า 3 มิติ เหมาะสำหรับออฟฟิศเพื่อความสะดวก รวดเร็ว ง่ายต่อการใช้งาน และเพิ่มความปลอดภัยให้องค์กร ด้วยเทคโนโลยี AI สแกนล้ำสมัย สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ nvk.co.th สวัสดีครับชิน ยินดีต้อนรับสู่ Tech Monday นะครับ
สวัสดีครับพี่
ก่อนจะเริ่มการชินพอจะแนะนำตัวกับเกาะไลฟ์ให้ท่านผู้ฟังฟังแบบสั้นๆหน่อยได้ไหมครับ
สวัสดีครับเกาะไลฟ์เนี่ยเราเป็นบริการจองตั๋วเดินทางสำหรับ backpacker ครับ
อืม
ก็ backpacker ที่เขาเดินทางมาที่ไทยเนี่ยปกติเขาจะเดินทางมาด้วยสายการบิน
อืม
แต่พอลงเครื่องบินมาปุ๊บเขาจะมีคำถามว่าแล้วเขาจะไปที่เกาะต่างๆได้ยังไง
อืม
ตัวเกาะไลฟ์เนี่ยเราเป็นแพลตฟอร์มที่สามารถจองการเดินทางต่างๆตั้งแต่สนามบินไปจนถึงเกาะหลายๆเกาะในประเทศไทยได้ครับ
ครับ แล้วชินทำอะไรอยู่ครับ ที่กับเกาะไลฟ์
ผมเป็น web developer ครับก็เราอยู่กับบริการตัวนี้มา4ปีละ
อืม
ก็ช่วยให้บริการนักท่องเที่ยวเนี่ยไปจำนวนหลายหมื่นคนแล้วเหมือนกันครับ
โอเค น่าจะมีประสบการณ์ในการพัฒนาแพลตฟอร์มมาเล่าให้เราฟังวันนี้กันพอสมควรเลยเนาะ
ครับก็มีบ้างครับ
ครับ เอางี้ถ้าเกิดว่าเราพูดถึงเว็บ web development เบื้องต้นเนี่ย เราจะเริ่มต้นกันยังไงครับ
ต้องเริ่มต้นจากที่ว่าจริงๆแล้วเรามีความเข้าใจในสิ่งที่เรียกว่าเว็บไซต์
อืม
หรือที่สิ่งที่เรียกว่าเว็บอีคอมเมิร์ซยังไงบ้างนะครับ
ครับ
ก็ส่วนตัวผมพบว่าไอ้คำว่าเว็บไซต์เนี่ยที่เรามองเห็นเป็นก้อนเว็บไซต์ที่เราเข้าไปเนี่ย
อืม
มันประกอบด้วย2ส่วนนะ
ครับ
เว็บที่ประกอบด้วยฝั่งหน้าบ้านแล้วก็เว็บที่ประกอบด้วยส่วนของหลังบ้าน
อืม อืม
ไอ้เจ้า งานหลักๆของที่เราเห็นทั้งหมดในเว็บหน้าบ้านก็คือพอเราเข้ามาที่เว็บไซต์แล้วมีหน้าจอเป็นยังไงบ้างเนี่ยมันมีการคลิกการทุนมันเป็นฝั่งของไซต์หน้าบ้าน
อืม อันนั้นเรียกว่าหน้าบ้าน
ใช่ครับ
ที่เราเห็นแล้วอันนั้นครับอืม
แล้วก็ไอ้ส่วนที่มันอยู่หลังบ้านเนี่ยคือสิ่งที่พอเรา เลือกทริปทำการจอง
อืม
จนถึงเราได้ตั๋วเนี่ยทั้งหมดเนี่ย
ครับ
มันไม่มีใครมันไม่มีสิ่งที่เราเห็นเลยตรงนั้นมันจะมีกลไกในฝั่งของหลังบ้านเนี่ยที่มีโปรแกรมเมอร์เขาคอยทำจัดการระบบพวกนั้นให้อยู่ครับ
อืม ครับ อันนั้นหลังบ้านเนาะ
ใช่ครับ
ทีนี้หน้าบ้านเนี่ยมันที่กว่าจะเราจะเห็นบนเบราว์เซอร์เนี่ยเทคโนโลยีด้านหลังของมันเนี่ยมันมีอะไรบ้างครับ
ก็จริงๆแล้ว ต้องบอกว่าโลกของคนที่เป็นนักพัฒนาเว็บเนี่ยเขาพัฒนากันมาไกลมากนะครับ
ครับ
ต้องบอกก่อนว่าไอ้เว็บที่เราเห็นเป็นหน้าบ้านเนี่ยมันประกอบด้วย3ภาษา
อืม
ภาษาชื่อว่า HTML ซึ่งเป็นภาษาที่เหมือนเป็นโครงสร้างคล้ายๆเป็นเสาคานตรงของตัวบ้าน
อืม อืมอืมครับ
CSS คือเป็นภาษาที่ทำหน้าที่เป็น เหมือนกับตัวตกแต่งคล้ายๆ
อืม
เหมือนกับ
สร้างความสวยงาม
ตกแต่งสีใช่ครับ
อืมครับ
แล้วก็เป็นภาษาที่ชื่อว่า JavaScript คือเป็นคนที่เป็นคนรับใช้คอยจัดการในบ้านบ้านนั้น
อืม
พอเราเอา 3 ภาษานี้นะในฐานะของนักพัฒนาเนี่ยมาประกอบกันคือ
อืม
HTML
CSS
CSS JavaScript มาประกอบกันเราก็เลยสามารถประกอบมาเป็นบ้านหนึ่งหลังได้
JavaScript อืม
ให้คนสามารถใช้งานได้จริงครับ
อ๋อครับโอเค ทีนี้ ตอนเนี้ยในสมัยเนี้ยปัจจุบันเนี่ยมันเราไอเทคโนโลยีที่เราใช้เนี่ยยังคงเป็นสามภาษานี้อยู่ไหมครับ
จริงๆผมพบนะครับ ผมพบว่า ตลอด 10 กว่าปีที่ผ่านมา แต่ว่าจริงๆผมก็ developer มาประมาณ 5 ปีครับ
ครับ
ในช่วง 5 ปีที่ผ่านมามันมีความเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการประกอบกันขึ้นมาของ 3 ภาษาเนี่ยไปเยอะมากเลย
อืม
ผมเข้ามาในช่วงยุคที่ประเทศไทยเริ่มมี framework หนึ่งตัวครับที่ชื่อว่า Ruby on Rails เป็น framework ที่ดีมากๆเลย
Rails ใช่ใช่ใช่ดีมากๆเลย
มัน อ๋อพี่ก็สนพี่ก็ใช้อยู่นี่เออผมเพิ่งรู้ ครับไอตัว
<laughs>
Ruby on Rails เนี่ยมันปฏิวัติวิธีการทำงานคือมันทำให้เราสามารถทำหน้าบ้านหลังบ้านได้พร้อมกัน
อืม
แต่ว่ามันมีโครงสร้างที่เจ๋งมากคือมันขึ้นโครงเว็บได้ง่ายขึ้น
อ่าอ่าครับ อืมครับ
แต่ว่ามันยัง base มันอยู่บนการแยกการเขียนเป็น 3 ภาษา
อืม
HTML CSS JavaScript แยกส่วนการทำงานอยู่
อืม ครับ
แต่พอในช่วงประมาณ 4-5 ปีหลังเนี่ยครับมันมียุคที่มันเกิดขึ้นมาก็คือว่า นักพัฒนาเนี่ยเริ่มจำเป็นต้องทำการจับโปรเจกต์ที่มันใหญ่มากขึ้น
อืม
พอโปรเจกต์มันใหญ่มากขึ้นจะมีคอนเซปต์หนึ่งที่ตามมาคือว่าเราอยากที่จะทำให้เว็บมันเป็น dynamic web
อ่า Dynamic Web
เว็บที่สามารถใช่เปลี่ยนแปลงข้อมูลได้กดคลิกนี่แล้วเปลี่ยนนั่น
อืม ครับ
แล้วพอมันมีเว็บมันมีการเปลี่ยนแปลงเป็น dynamic web แล้วมันเกิดคอนเซปต์อีกอย่างหนึ่งคือ สิ่งที่เรียกว่า Web application ก็คือเป็นเว็บที่หนึ่งก้อนแล้วมีฟังก์ชันเยอะมากๆเลย ใช้มีการทำงานมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา
ครับ อืม อืม
มันเลยทำให้ภาษาหนึ่งภาษาที่ชื่อว่า JavaScript เนี่ยมันเริ่มใหญ่ขึ้น ecosystem มันใหญ่มากมากขึ้นซะจน คนที่เขามาเริ่มพัฒนาเว็บเนี่ยเขาต้องโฟกัส based on ตัวของ JavaScript ก่อน
อืม
พอมันโฟกัสการทำงานหลักๆที่ JavaScript ปุ๊บ มันก็เลยเกิดคอนเซปต์อันหนึ่งที่เขาเรียกว่า Web Framework ที่ on base บน JavaScript ซึ่งมันมีตัวดังๆ ตอนนี้อยู่ 3-4 ตัวครับ ก็คือ ตัวอย่าง React ตัวอย่าง Angular หรือว่า Vue.js อีกทีหนึ่ง
เอก่อนจะเข้าไปถึงไอ้เจ้าตัวนั้นเนี่ยเราทำไมเราถึงจำเป็นต้องมีไอ้พวก framework ตัวนี้พวกนี้นะครับ
จริงๆผมพบนะครับจากส่วนตัวของผมเองเลยนะ
อืม
ผมพบว่าในช่วงยุคแรกสุดนะครับที่ผมใช้ Ruby on Rails แล้วผมแยกทุกอย่างเป็น HTML CSS JavaScript เนี่ย
อืม
มันมีทั้งข้อดีและข้อเสีย
ครับ
ข้อดีคือพอเราเริ่มแบบพัฒนาเว็บไซต์ช่วงแรกๆเนี่ยเว็บเราไม่มีความซับซ้อน
อืม
การเขียนแยกทุกอย่างเป็น 3 ภาษาออกจากกัน
อืม
มันสามารถจัดการโปรเจกต์ได้ค่อนข้างง่าย
ใช่ครับ
แต่ว่าพอเราพบกับสถานการณ์จริงก็คือพอเราโปรเจกต์เราเริ่มใหญ่มากขึ้นนะครับ
อืม
หลังๆผมมีแบบrequirement ไว้ให้มากกว่าทำแบบ B2C อย่างเดียว คือขายของให้ลูกค้า
ครับ อืม
ต้องขายของให้กับ partner
อืม
ต้องเตรียมโมดูลพิเศษบางอย่างทำ affiliate ทำอะไรพวกเนี้ย
ครับ
เราเริ่มรู้สึกว่ามันมีความจำเป็นที่จะต้องทำของที่เคย ชิ้นส่วนที่เคยทำมาอยู่แล้วของฝั่งเว็บไซต์เนี่ย
อืม
ให้เอามาประกอบกันได้มากขึ้น แล้วเว็บของเราเองก็มีความซับซ้อนครับ
อืม
มันมี สิ่งที่เรียกว่ากลไกการทำงานของเว็บที่เรียกว่า state management คือการจัดการเรื่องของ
อืม
การจัดการเรื่องของการเปลี่ยนแปลงข้อมูล
ครับ
ในเว็บไซต์ในแต่ละหน้าอะไรเงี้ยพอมันเริ่มมีแบบหลายๆ concept ขึ้นมามากขึ้น มันทำให้เราส่วนตัวเราต้องยกระดับ หรือว่าเปลี่ยนแปลงวิธีการทำงาน
อืม
จากแต่เดิมที่เราเขียนได้ง่าย แยกเป็น HTML CSS และ JavaScript เนี่ย
ครับ
มาใช้ framework เพื่อที่จะจัดการชิ้นส่วนของเว็บไซต์พวกนี้แทน
อืม อ๋อเรียกว่าจริงๆแล้วก็น่าจะเป็นการ เป็นเทรนด์ของโลกสมัยนี้แหละที่ฝั่งหน้าบ้านอย่างที่คุณชินว่ามาตอนต้นๆเนี่ยมันเริ่มจะมีความซับซ้อนมากขึ้นใช่ไหมมันต้องทำอะไรเยอะมากเราก็เลยต้องแทนที่จะเขียนอะไรแยกกันเป็น3อันก็เลยต้องใช้
ใช่ครับ
framework เข้ามาช่วยจัดการความซับซ้อนอะไรตรงนี้สักหน่อยหนึ่งใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
คราวนี้ถ้าเกิดว่าพูดถึง3ตัวนี้เนี่ย เจ้าเราเมื่อกี้เห็นพูดถึงตัวแรกคือ React อาจจะต้อง
React ครับ
ลองแนะนำหน่อยครับว่า React นี่คืออะไรนะฮะ
อันนี้เรากำลังเข้าเรื่องของ framework ของ Front End Java ของ
อืม
Front End เว็บไซต์แล้วนะครับ
ครับ
ต้องอธิบายอย่างนี้ก่อนครับ
อืม
พัฒนาการของคนที่เขา ทำตัว framework JavaScript เนี่ย
ครับ
มันก็มีมาตั้งแต่ยุคแรกๆยุคโบราณดึกดำบรรพ์เลยก็คือตัวที่ชื่อว่า jQuery
เริ่มต้นก็เป็น jQuery
jQuery
อืม
แต่พอ jQuery มันเริ่มเสื่อมความนิยมเพราะว่ามันก็ค่อนข้าง hard mode ในการเขียนเหมือนกันนะ
อืม
มันต้องแบบนั่ง handle หลายๆอย่างเนี่ย มันก็เลยเกิดสิ่งที่เรียกว่า Angular ตามมา
เป็นจาก jQuery ไป
Angular
Angular แล้วอ่ะทีนี้
ใช่ครับ พอ Angular เป็น framework ที่ได้รับความนิยมอยู่ช่วงหนึ่งครับ ที่เพราะว่าคนที่เป็น
อืม
back ให้เขาเนี่ยคือบริษัทที่ Google
ครับ
Google ใหญ่มากแล้ว Google ก็พยายามที่จะ convince ให้คนที่มาทำงานกับ Google หรือว่า
อืม
สนใจโลก Open Source เนี่ยมาใช้ Angular กัน
ครับ อืม
แต่ว่าไอ้เจ้า React เนี่ยตอนที่มันเกิดขึ้นมาแรกๆเนี่ยมันถูก back โดยเจ้าใหญ่เจ้าหนึ่ง เรียกว่าเป็นอีกค่ายหนึ่งที่ชื่อว่า Facebook
อืม
ส่วนตัวตอนแรกผมก็เป็นคนที่เขียน Angular มาก่อนครับ แล้วผมก็งงว่าเออทำไม
อืม
overhead ในการเรียน Angular เราก็เยอะแล้วนะ
อืม
เราต้องสวิชมาใช้ตัวของ React อีกเหรอ
อืม
แต่พอเราได้มาจับ React จริงๆเราค้นพบว่า React เนี่ยเป็นเครื่องมือที่ทำให้เราสามารถจัดการแอปหนึ่งแอป ได้จริงๆ
อืม
คือในยุคของการพัฒนาตัวของ Web Dynamic เนี่ยช่วงแรกๆที่เราใช้
ครับ
jQuery หรือว่าจะเป็น Angular เองก็ตามเนี่ย
อืม
เราจัดการกับ Event
อืม
คือสิ่งที่อยู่ในหน้าเว็บไซต์
ครับ
แต่ว่าไม่ได้คิดเป็นองค์รวม ไม่ได้คิดเป็นภาพใหญ่ๆแต่พอในยุคของที่เราเริ่มพัฒนาแอปภายใต้ฐานความคิดว่าเราทำทั้งหมดให้เป็น
อืม ครับ
component ซึ่งไอ้ component เนี่ยประกอบด้วย 3 ภาษา HTML CSS JavaScript แล้วแพ็คให้มันเป็นก้อนจริงๆเนี่ยเครื่องมือที่ชื่อว่า
อืม ครับ
React เนี่ยมันช่วยทำให้เราสามารถที่จะ ขึ้นโครงและจัดการตัวเว็บไซต์แบบที่มันเป็นแอปได้จริง ๆ แล้วมันทำให้เราไปสู่อีก
อืม
concept ที่มันสูงขึ้นกว่าเดิมก็คือว่าเราสามารถที่จะจัดการ state ของแอปของชิ้นส่วนแต่ละชิ้น
อืม
ด้วย concept ที่ชื่อว่า state management ได้ ซึ่งเขาก็มี tool มาให้เราเล่นอีกหลายตัวเหมือนกันครับ
อืม ไอ้ state ที่ว่านี่มันก็ยังคงอยู่ฝั่ง front end เนาะเพราะมันเป็นการจัดการอะไรบางอย่างที่อยู่หน้าบ้านใช่ไหมมันไม่จำเป็นจะต้องไปพึ่งหลังบ้านก็เลยแยกส่วนออกมา
ใช่ครับ ใช่ครับ
แยกส่วนออกมาจากกันซะอะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับ
ใช่แล้วครับ
อืมทีนี้จาก React เมื่อกี้ mention Angular นอกเหนือจากไอ้ตัวพวกนี้มีอะไรที่น่าสนใจในโลกเราตอนนี้ไหมครับ
ครับ ก็
อืม
พอ React มันประกาศตัวเองว่ามันเป็น เว็บ front end เป็น framework front end ที่ดีที่สุดนะครับ
ครับ อืม อืม
มันก็เลยทำให้ โลกเรามันก็เป็นโลกแห่งการแข่งขันนะครับ
อืม
ตัว Angular เองที่เขารู้สึกว่าเขาตกเทรนด์มา
อืม
ของเขาใน Angular เวอร์ชัน1เวอร์ชัน2เนี่ยเขายังแบบยังแยกชิ้นส่วนออกจากกันอยู่เลย เขาก็เลยพยายามปรับตัวเองจนถึง Angular เวอร์ชัน6 หรือเวอร์ชัน7 แล้วเนี่ย
ตอนนี้เวอร์ชัน7แล้วเหรอ
รู้สึกว่าเกือบจะ7แล้วนะ
อืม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 
มันโลกมันไปเร็วมากพี่คือมันกระโดดเลยนะ
อืม ครับ
จาก2มา6เลยอะไรเงี้ย
อืม
ก็ Angular เวอร์ชันล่าสุดเนี่ยมันก็ มีความเป็น reactive web เนี่ยคือมันจัดการทุกอย่างเป็น component มากขึ้นกว่าเดิมเยอะละ
อืม
ขณะเดียวกันเอง
เออถ้าจำไม่ผิดเนี่ย เคยจับ Angular แรกๆ ตอนนั้นสมัยนั้นเขาเรียกใช้เขาเรียกว่า binding เทคนิคในการ binding คือ
Data binding ครับ
ก็คือเอา HTML tag มาแล้วก็เขียนอะไรบางอย่างไป แล้วก็เอา
ใช่
Angular ก็จะรู้เองว่าฉันจะต้องไปคุยกับไอ้ tag ตัวนี้แหละอะไรเงี้ยใช่ไหมซึ่งวิธีการเขียนมันแตกต่างจาก
ใช่ครับ
React อย่างสิ้นเชิง เพราะ React มันเป็นการทำเหมือนเป็น virtual DOM หรืออะไรสักอย่างเนี่ยใช่ไหมอืมถูกไหมครับ
แล้วไอ้ Virtual DOM แต่ละตัวก็ทำหน้าที่เป็นชิ้นส่วน
อืม
แล้วชิ้นส่วนมาประกอบมันอีกทีหนึ่ง
อืมคราวนี้ Angular ตัวเวอร์ชันใหม่ๆนี่มันเปลี่ยน concept จากเดิมหรือยังจาก binding ไปเป็นอย่างอื่นหรือยังนะครับ
เอออันนี้ผมอาจจะไม่แน่ใจนะ แต่ผมรู้สึกว่าทุกสายทั้ง 3 ตัวเหมือนกัน
เริ่มวิ่งมาทางเดียวกันละใช่ไหม
ไปทางเดียวกัน คือเป็น component มากขึ้น
อืม ครับ
ซึ่งต้องบอกก่อนว่าไอ้เทรนด์นี้ครับสำหรับผมนะ
อืม อืม
ผมว่ามันคือเทรนด์ของปี 2014 ถึง 2019 หรือ 2020 พี่
เออ
แต่ว่าพอประมาณปีเนี้ย ปี 2020
อืม
มันก็เริ่มอาจจะกลับไปสู่ยุคเดิมนะ
อืม
ยุคของ Data Binding เหมือนเดิมก็เป็นไปได้
โอ้จริงสิอืมเพราะอะไรอะครับทำไมถึงกลับทำไมถึงเราถึงกลับไป
อันนี้คือสิ่งที่เรา
ในอดีตที่เราเคยละทิ้งมันมาแล้วอะ
<laughs> ครับ มันก็น่าแปลกใจนะแต่ก่อนที่จะเข้าถึงตัวนั้นนะครับ
อืม
ผมอยากจะชวน มาคุยกันต่อเรื่องรายละเอียดดีกว่า
อืม เออได้ครับอืม
นะครับอาจจะขอเล่าประวัติศาสตร์นิดนึง เป็นคนที่ชอบพูดเรื่องประวัติศาสตร์
โอเคโอเคเชิญเชิญ
ครับ ก็พอไอ้มันมียุคที่มันมีการแข่งขันกันครับของ React Angular แล้วก็มีน้องใหม่ไฟแรงซึ่งตอนนี้ผมว่า community ของประเทศไทยเองก็เริ่มใช้กันเยอะมากก็คือ Vue.js
วิวอืมครับ
มีคน support หลายคน
อืม
สามตัวนี้มันก็แข่งขันกันครับ แล้วทิศทางของการแข่งขัน ซึ่งกันและกันเนี่ยพยายามแบบชิงดีชิงเด่นกันเนี่ยมันก็ไปในทางเดียวกันขึ้นเรื่อยๆคือว่าเราต้องการสร้างเว็บแอปหนึ่งตัวซึ่งประกอบด้วย
อืม
component หลายๆชิ้น
อืม
component มาประกอบกันแล้ว component พวกนี้มันก็สามารถที่จะ
อืม
handle การจัดการ
ทำงานร่วมกันได้อืม
ภายในร่วมกันได้ แต่ว่าพอถึงจุดหนึ่งครับ
ครับ
มันก็ผมว่าในการวิ่งแข่งระยะยาวของคนที่ทำงานสาย JavaScript ถ้าเราเป็นคนเขียนเว็บไซต์เราใช้ JavaScript อยู่แล้วเนี่ย
อืม
เราก็จะพบว่ามันจะมีความน่าเกลียดของวงการ JavaScript อยู่บ้างนะ
อืม
ก็คือว่าพอมันทุกอย่างมันต้องแบบเป็น on stage บนเครื่องมือที่มัน reactive มากเกินไปแบบเนี้ย
ครับ
จริงๆแล้วโครงสร้างพื้นฐานมันทุกอย่างมันเหมือนกันคือมันมีเครื่องมือที่ชื่อว่า Webpack ที่คอยให้ใช้ในการ
อืม
handle พวกกลไกการทำงานของโค้ดต่างๆมันก็จะเกิดมีคนเขาเรียกว่า
ครับ
Webpack Hell ถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะก็เหมือนกับว่า
Webpack Hell เหรอ
พอมันเกิดสถานการณ์อะไรขึ้นมาปัญหาที่เราแบบเราเป็นมือใหม่เราไม่ได้เขียนโค้ดเก่งขนาดเนี้ย
<laughs> อืม
เราต้องการทำแค่เรื่องง่ายๆทำปุ่มหนึ่งปุ่มให้กด toggle ได้กดซ้าย
อ๋อโอเคจริงๆ ไอ้พวก React หรือพวก Vue พวกเนี้ยมันเริ่มทำให้มันเป็น complicated เว็บไซต์แหละถูกไหมล่ะแต่ว่าบางอย่างมันก็ไม่จำเป็นต้องยากเสมอไปอ่ะอยากจะได้ง่ายๆอ่ะมันไม่จำเป็นต้องเรียนรู้อะไรใหม่ขนาดนั้นใช่ไหม
ใช่ too complicated ใช่ครับ ใช่ครับ
อืมก็เลยกลับมาสู่โลกของการ binding ใช่ไหมครับอืม
ใช่ พอมันซับซ้อนมากเกินไปบางครั้งเราก็ไม่ได้ชอบอะผมยก case study ของผมก็ได้
อืม ใช่ใช่ ครับ
ผมเป็นคนที่ใช้ React นะครับในการทำเว็บไซต์
อืม ครับ
พอต่อมาผมต้องการ implement design
อืม
ต้องการแบบเอา component design สวยๆมาใช้ผมเลือกใช้ของ Antd
อืม
Antd เป็นของ Alibaba ครับทำเรื่องเป็น
ครับ
component ที่ทำหน้าที่ดีไซน์อย่างเดียวเอา2ตัวนี้มาชนกัน
อืม
วิบัติบังเกิดขึ้นเพราะว่า compatibility ของ2เวอร์ชันตอนที่เราแบบเอามาใหม่ๆเราทั้ง2ตัวทั้ง React แล้วก็ Antd เนี่ยเป็น open source
อืม
แพลตฟอร์มทั้งคู่แล้วมันไม่ได้เข้ากันตั้งแต่แรก
อืม
พอมาชนกันปุ๊บเนี่ยวิบัติเละเทะเลยแต่เราต้องเลือกใช้เพราะว่ามันสวยแล้วดีไซเนอร์ก็บอกว่ามันดีที่ใช้ท่าดีไซน์แบบนี้
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะไอตัวอะไรนะ Andy เนี่ยเฮ้ยเพิ่งเคยได้ยินสะกดว่าไงนะครับ
ANTD ครับ
ANTD
ครับเป็นของ Alibaba
อ๋อโอเคโอเค
เป็นตัวที่สวยมากเลยนะพี่มัน
อืมอืม
Alibaba เขาทำดีไซน์มาดีมากครับแต่ที่ต้องการจะแชร์ก็คือว่าพอเอา2ตัวพอเอาเครื่องมือทางเว็บเทคโนโลยีหลายๆตัวเนี่ยมาประกอบกันปุ๊บ
ครับ อืม
ในโลกของ React เนี่ยมันพังได้ง่ายมากๆแล้วเมื่อไหร่ที่มันพังเนี่ย
อืม
แทนที่เราอยากจะทำใช้เวลาที่สั้นที่สุดในการ launch เว็บไซต์หนึ่งตัวที่ประกอบด้วยชิ้นส่วนที่เราอยากทำเนี่ย
อืม ต้องมานั่งแก้ปัญหาแหละอืมใช่ไหม
ใช่เราต้องมานั่งแก้ปัญหา <laughs> วนอยู่ใน hell เนี่ย
common problem มาแหละอืมเวลาเราเอาอะไรที่มัน ต้องมาลองรวมกันแล้วมันก็จะเจอปัญหาแบบเนี้ยแหละเนาะอืม
ใช่ครับ
อืม
พอถึงจุดหนึ่งครับผมก็ผ่านจุดที่เรียกว่าชีวิตแย่มากนะครับตอนที่ใช้3ตัวครับReact
ครับ อืม
วางบน Next.js และ Next.js เนี่ยดันเอา
อืม
Antd มาโอ้โหเราเจอปัญหาแล้วเราก็เข้าไปในแบบ community ของเขาเนี่ยหาวิธีการแก้ปัญหาหนักมากจนถึงจุดหนึ่งที่ว่า
อืม
เออ พอมันผ่านโปรเจกต์มันผ่านมาแล้วมาถึง
ครับ
phase หนึ่งละ
อืม
พอปี 2020 เนี่ยผมก็ตั้งคำถามกับตัวเองนะ
อืม
เออแล้วถ้าเกิดว่าปีหน้าปีต่อไปฉันต้องทำงานที่ซับซ้อนแบบนี้อีก
ครับ
จะดีเหรออะไรเงี้ยผมก็เลยไปเจอเครื่องมือตัวหนึ่งครับอันนี้เป็นตัวที่แก้ปัญหาชีวิตผมดีขึ้นกว่าเดิมเยอะมากเลย
อืม ครับ
ในฝั่งของการทำดีไซน์ครับ มันชื่อว่า Tailwind Tailwind CSS
อืมเคยได้ยินคร่าวๆเหมือนกันยังไม่รู้จักเลยช่วยแนะนำหน่อยได้ไหม Tailwind CSS มันเป็นยังไงนะครับ
ครับ คือ Tailwind CSS สำหรับผมนะครับเป็นเครื่องมือที่ดีมากๆ
อืม
ในมุมของการที่ว่าเราแค่ต้องการทำเว็บไซต์ให้มันสวย
อืม
เราไม่จำเป็นต้องแบบเรียนรู้ JavaScript ของ Component แต่ละชิ้นเพื่อเอามาประกอบกันแล้ว
อืม
Component ตัวนั้นจะสวยตามแพลตฟอร์ม ฟังดูจะซับซ้อนนะ
อืม
อธิบายอย่างนี้แล้วกัน ในโลกของการเขียนเว็บไซต์ย้อนกลับไปที่จุดเดิมใหม่
ครับ อืม
เรามันมี 3 ภาษา HTML CSS แล้วก็ JavaScript
อืม
ใน 3 ภาษาเนี้ยภาษาที่ทำหน้าที่ในการที่จะเขียนตัวของการตกแต่งขอบ ตกแต่งสีให้มันสวยเนี่ยพวกนี้เราใช้
อืมมันคือ CSS
CSS
อืม
แล้วก็พอ CSS มันเริ่มซับซ้อนมากขึ้น
อืม
มันเข้าตามกลไกที่สุดปลายทางมันคือเว็บที่ซับซ้อน
อืม
มันจะมี framework ที่ชื่อว่า Bootstrap
อ๋อ framework Bootstrap อืม
Bootstrap เป็น framework ที่จัดการในฝั่งของ HTML โดยการที่แปลงโค้ด CSS ที่ซับซ้อนให้เหลือสิ่งที่เรียกว่า class
อืม
เอาคลาสต่างๆ มาใช้ในการที่จะตกแต่งเว็บให้มันสวย
ครับ อืม อืม
แต่พอถึงจุดหนึ่ง Bootstrap เองเนี่ยก็ ถือว่าล้าสมัย
อืม
เราก็เลยเกิดยุคที่ว่ามีคนทำ component สวยๆ ให้เราใช้เยอะมากเลย เช่น
ครับ
Ant เช่น Material Design เช่นอะไรพวกนี้ครับ
อืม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 
แล้วหยิบพวกนั้นมาใช้ พอหยิบมาใช้เสร็จปุ๊บ เราก็พบปัญหาเรื่อง compatibility ในความซับซ้อนของมัน
อืม
Tailwind เนี่ยจริงๆแล้วมันคล้ายคลึงกับสิ่งที่เรียกว่า Bootstrap ครับ
อืม
แต่เป็น Bootstrap ที่ค่อนข้างจะ custom ได้ง่าย
อืม
คำว่า custom ได้ง่ายคืออะไร คือ Bootstrap เนี่ยปัญหาของเขาคือเขา เขียน class CSS
อืม
เอา CSS มาประกอบกันให้เป็นดีไซน์ใช่ไหมแต่ว่าการ
ครับ อืม
custom มันค่อนข้างน้อย
อืม
มีถ้าผมจำไม่ผิด Bootstrap จะมีคลาสให้เราเลือกใช้ในการตกแต่งดีไซน์เนี่ยแค่หลักประมาณ หลักร้อยอันนะ
อืม
แต่ว่า Tailwind อาจจะคูณ10เท่าเกือบพันอัน custom เยอะมหาศาลมากๆใช่
โอ้ ขนาดนั้นเลยเหรออืมน่าสนใจซะแล้วเดี๋ยวต้องไปลองดูซะหน่อย
มันทำให้ ใช่ครับทำให้แบบ พอเราเขียนดีไซน์ด้วย Tailwind น่ะ
อืม
เราแทบจะเรียกว่าถ้าดีไซเนอร์เขาออกแบบ UI ของ แอปพลิเคชันหรือว่าตัวของเว็บไซต์เนี่ยมาดีมากเพียงพอละ
ครับ
เราในฐานะของโปรแกรมเมอร์ที่เป็นฝั่ง front-end เนี่ยเราสามารถดูแล้วกะดีไซน์ได้เลยว่าควรจะใช้คลาสแบบไหนมาสร้างเป็นอะไร
อืม
Tailwind มันสามารถทำงานที่เราต้องการได้เกือบทั้งหมดเลย มันมีแบบ
อืมอืมอืม
คลาสของมันมีเยอะมหาศาล และมีความลึกในการใช้งานสูงมาก มันทำให้ ความเจ๋งของมันก็คือ ความเจ๋งที่พอใช้งานจริงของมันก็คือว่า พอเราเขียนโค้ดเข้าไปเนี่ย ปกติตอนเราเขียนเราเขียน 3 ภาษา
อืม
HTML CSS JavaScript ใช่ไหมครับ
ครับ
Tailwind ตัด CSS ทิ้ง
อ๋อเพราะไปดู Tailwind อย่างเดียวก็คือเราไม่ต้องสนใจตัวอ๋อเหรอเออเออ
ใช่เหลือเขียน HTML อย่างเดียว มันแปลว่าอะไร แปลว่าความซับซ้อนที่ต้องเขียน3ภาษาน้อยลงแล้ว เหลือเขียนแค่2ภาษาคือ HTML กับ
อืม อืม
CSS นี่คือเรื่องแรกที่เกิดขึ้น
เอ๊ะเดี๋ยว HTML กับ JavaScript แล้วเหรอเมื่อกี้เนี่ยบอก Tailwind ตัด CSS ออกไปไหม
ใช่ครับ
เออ
เหลือแค่ HTML กับ JavaScript
อ่าครับ
ที่ถูกตัดนี้ไป
ครับอ่า
ครับ สิ่งที่ตามมาก็คือว่าพอโลกมันเริ่มพบปรากฏการณ์ของ Tailwind เกิดขึ้นเฮ้ยคือเราสามารถตัดภาษาทิ้งหนึ่งภาษาได้วะ
อืม โอ
มันก็เลยเกิดคำถามหนึ่งว่าเฮ้ยแล้วต่อไปเราจะตัดภาษาอะไรดี
้ อืม
ระหว่าง HTML กับ JavaScript
ก็ไม่น่าจะเป็น HTML ไหมเพราะว่า HTML มันเป็น base มันตัดจะได้เหรอจริงเหรอ ก็ต้อง JavaScript ไปล่ะ
ใช่ไหมครับก็ต้องตัด
อืม
JavaScript ทิ้งเพราะว่า
อืม
HTML เป็นโครงสร้างของบ้าน
ใช่ใช่อืม
มันก็เลยเกิด framework ตัวหนึ่งครับที่ช่วยจัดการความซับซ้อนของ
อืม
JavaScript
อืม
ให้มันหายไปซะให้มันง่ายขึ้น
อืม
ตัวนั้นอ่ะเห็น dev ไทยเขาเริ่มพูดถึงกันนะชื่อว่า alpine.js
อ๋อ
พี่เคยได้ยินใช่ไหมฮะ
เมื่อกี้เพิ่งไปดูมาแป๊บเดียวเออแต่ยังไม่รู้จักเยอะไหนช่วยเล่าให้ฟังหน่อยสิว่า
อ่า ครับ
Alpine มันคืออะไรครับ
alpine.js เนี่ยพูดได้ง่ายคือคอนเซปต์มันคล้ายกับ เครื่องมือจัดการ JavaScript คือเครื่องมือจัดการ JavaScript หลักๆมันคือการจัดการอีเวนต์ของเว็บไซต์
อืม
ยุคเก่าที่ชื่อว่า jQuery
อ่ะกลับมา jQuery แล้วอืมแต่ก็นี่คือ Alpine
ใช่ นี่คือ Alpine
อืม
คือมัน
Alpine ดียังไงนะอืม
ก็ใช้วิธีการ directive อะครับ
อืม
ใช้วิธีการ directive code เข้าไป
อืม
แล้วก็ binding data บนหน้า HTML ตรงๆ ง่ายๆ เลย ภาษาที่เขียนของตัว Alpine เนี่ยค่อนข้างคล้ายคลึงกับ Vue.js มาก
อืมเดี๋ยวนะ
ก็คือลดความซับซ้อนของการแบบเขียน component มาจัดการ JavaScript ใน tag ซะให้มันง่ายลง
ครับ
ก็คือแต่ว่าพอเราแบบแพ็คโปรเจกต์ครับทั้งหมดอะ อยู่ด้วยกันแล้วเนี่ยมันจะกลายเป็นแค่ HTML หนึ่งก้อน
อ๋อเหรอ
ซึ่งใช่ซึ่ง HTML ตัวนี้ถ้าต้องการให้มันวางโครงสร้างด้วย
อ๋อ
HTML ตัวที่เป็นความสวยงามเนี่ยมันก็เป็น CSS ที่มัน Tailwind
เฮ้ยฟังดูน่าสนใจมากเลยนะเนี่ยอืมอ๋อแอบเปิดตอนนี้แอบเปิดดู Alpine.js JavaScript framework that's used like jQuery written like Vue and inspired by Tailwind อืม
ครับ ใช่ครับ อืม
interesting นะอืม
เจ๋งนะ ครับ
แล้วหลังจากนี้จะเป็นยังไงต่ออ่ะ
คือผมค่อนข้างสนใจ movement อันนี้มากครับเพราะว่า
ครับ
เออ ตอนที่เราผ่านยุคที่เราเขียนอะไรซับซ้อนมาตั้งแต่4-5 ปีก่อนถึงปัจจุบันเนี่ย
อืม
เรารู้แหละเราว่าเราทำได้
อืม
แอปที่มันซับซ้อน
ครับ
แต่ว่าจริง ๆ แล้วพอยุคนี้มันเป็นยุคที่เว็บมันเริ่มถูกใช้งาน ในหลาย ๆ หลาย ๆ ที่หลาย ๆ ส่วนมากขึ้น มันไม่อยู่แค่คนที่เราเข้าเว็บเบราว์เซอร์อย่างเดียวละ
อืม
เราจะเอาเว็บนี้ไปแปะเป็น list ของ Line ใช่ไหมครับแล้วมันเว็บมันแค่หน้าเดียวอะไรเงี้ยหรือว่าเราเว็บไปแบบไปสร้างเป็น
อืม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 ใช่
element เล็ก ๆ ใน smart watch หรือทำอะไรต่าง ๆ เนี่ย
อืม
บางทีเราก็ไม่ต้องการได้เลยมันซับซ้อน
อืมไม่จำเป็นต้องซับซ้อนเสมอไปแหละถูกไหมไม่จำเป็นต้องมีอะไร
เพื่อที่จะแบบ
framework ขนาดใหญ่เสมอใช่ไหมอยากได้อะไรง่ายๆก็ได้
ใช่ครับ ใช่ครับ
เอออันนี้อาจจะเป็นเริ่มจะเป็นคำตอบนะ Tailwind กับ Alpine อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อาจจะเพลิน ของ10ปีหลังจากนี้ก็เป็นไปได้นะอืม
อืมโอเคทีนี้ผมเคยได้ยินมาเจ้าตัวไอ้พวก framework พวกนี้เนี่ย มันเคยมีปัญหามันจะมีปัญหากับ SEO หรือเปล่าไอ้พวก React พวกอะไรพวกเนี้ยครับ
อืม อืมดีครับ
อืม
อันนี้เราเข้าเรื่องใหม่นะฮะก็คือเรื่องของ SEO กับเว็บไซต์
อืมเออครับ
ข้อเสียอีกอย่างหนึ่งเลยของสิ่งที่เรียกว่า Reactive Web เนี่ย
อืม
ก็คือ มันไม่ support SEO แต่อย่างใดตอนที่เรา build project ขึ้นมา
อืมเพราะอะไรฮะ
ลองนึกภาพนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลที่เราทำเว็บไซต์ที่มันมีความซับซ้อนเราใช้ JavaScript เนี่ยเราต้องการทำภายใต้
อืม
concept หนึ่งคือเราต้องการทำสิ่งที่เรียกว่า Dynamic Web
อืม
คือเว็บที่สามารถเปลี่ยนแปลงข้อมูลของเว็บไซต์ตัวเองได้ตลอดเวลา
อืมครับ
แล้วลองนึกภาพว่าไอ้เว็บที่มันเปลี่ยนแปลงข้อมูลตัวเองได้ตลอดเวลาเนี่ย
อืม
เมื่อเอาเว็บที่มันใหม่ขนาดเนี้ย
อืม
โยนไปเข้ากับบอทของ Google
อืม
ให้บอทของ Google มัน index ของเว็บเราด้วยเทคนิคที่ชื่อว่า Search Engine Optimization หรือว่า SEO เนี่ย
อืม
มันจะเกิดปัญหา เพราะว่า Engine ของ Google ค่อนข้างเก่า
อืม
Engine ของ Google ไม่ได้เกิดมาแล้วปรับตัวทันกับโลกของเว็บไซต์ที่มันใหม่เกินไปได้
อา
นั่นจึงทำให้
ทำให้ Google ปัญหาไม่เจออะไรอย่างงั้น
ใช่ครับ
เลยต้องแล้วเราแก้ปัญหานี้ได้ยังไงครับ
ครับในตอนที่เราแก้ปัญหาตัวนั้นนะครับ ผมเลยไปตัดสินใจใช้เทคโนโลยีตัวหนึ่ง
อืม
ตัวนั้นชื่อว่า Next.js ครับ
ครับ
Next.js ก็เป็น เรียกว่าเป็น framework ที่ต่อขยายมาจากเครื่องมือที่ชื่อว่า React.js อีกทีหนึ่ง
ครับ
มันสามารถแก้ปัญหาได้ เพราะว่าตัวของ Next.js จริง ๆ แล้วเนี่ยมันมีเทคนิค อยู่ 2 ท่า
อืม อืม
นะครับ ท่าหนึ่งเรียกว่า SSR
SSR
ครับก็คือ Server Side Rendering
ย่อมา จาก อ๋อค่ะโอเค
นะครับ เดี๋ยวค่อยอธิบายเพิ่มอีกทีหนึ่งอีกตัวหนึ่งชื่อว่า
อืมๆ
SSG
อืม
หรือว่า Static Site Generation
อืม
นะครับสองตัวสองท่านี้เป็นท่าที่ออกแบบมาแล้วในฝั่งของคนที่ทำเว็บไซต์แล้ว
ครับ
มันช่วยแก้ปัญหา การที่ว่าเว็บ Dynamic ไม่ support ต่อการทำ SEO โดย
SEO อืม
Google Bot
อืม
นะครับ
อืม
โอเคเรามาคุยเรื่องรายละเอียดของ SSR SSG กันว่ามันต่างกันยังไงบ้างนะครับ
อืมครับ
อยากให้ลองนึกภาพว่า เว็บไซต์เนี่ยจริงๆแล้วมันมีอยู่ สองฝั่งแบบที่เราคุยกันแรกสุดเลย
อาครับ
สักประมาณ 20 นาทีที่แล้ว
อืม
ฝั่งแรกคือเรียกว่าฝั่งหน้าบ้าน
อืม
นะครับ อีกฝั่งนึงคือฝั่งหลังบ้าน
ครับ
ฝั่งที่เราคุยกันมาทั้งหมดก่อนหน้านี้มันคือฝั่งของการพัฒนาเว็บไซต์และเทคโนโลยีในฝั่งของหน้าบ้านทั้งหมดเลย
อืม
แต่ว่าไอ้เจ้าการทำงานทั้งหมดของหน้าบ้าน ผลที่เกิดขึ้นคือเราได้ Dynamic Web
ครับ
ซึ่งไอ้เจ้า Dynamic Web เนี่ยมันไม่ support SEO
อืม
มันเลยมีคนที่ทำเทคนิคหนึ่งที่ชื่อว่า ให้ตัวของหลังบ้าน
อืม
นะครับ ช่วยที่จะจัดการ ให้ตัวของ Google Bot มันรับรู้
อืม
ฟังดูซับซ้อนไหมลองนึกภาพตาม นึกภาพว่าสมมติมีคนเข้าเว็บไซต์ของคุณ
อา
เว็บไซต์นั้นพอมันเริ่มทำงานเนี่ย กระบวนการการทำงานจริงๆของมันคือ มันมีการส่งคำสั่งจากเซิร์ฟเวอร์
อืม
ให้กระตุ้นหน้าบ้านมาแสดงเป็นหน้าจอ
อืม ครับ
แล้วหน้าจอตัวนี้ก็ไปโชว์ให้คนที่เขาเข้าเว็บไซต์เห็น
อืม
ในกระบวนการที่ในยุคของเว็บ React หรือว่าเว็บ Reactive เนี่ย ตัวหน้าจอเนี่ยมัน render ข้อมูลไม่ทัน
อืม
มันเลยโชว์เป็นหน้าเปล่า แล้วถ้าเกิดว่าคนที่เข้าเว็บไซต์นั้นเป็นบอทของ
อืม
Google
อืม
ตัวนั้นคือกระบวนการ SEO ว่า พอ SEO run ไปที่เว็บไซต์ปุ๊บได้หน้าเปล่า มันก็ไม่มีข้อมูลไปโชว์ในบอทของมัน
อืมบอทไม่เห็น
จะ
ข้อมูลอืมครับ
แต่ว่า SSR เนี่ยคือเป็นกระบวนการที่ framework JavaScript ปัจจุบัน
ครับ
มันสามารถกระตุ้นให้ตัวของฝั่งของหลังบ้านเนี่ย มันโชว์ข้อมูลได้
อืม
มันไปมีกระบวนการของมันที่เรียกว่า server side rendering คือหลังบ้านไปขอข้อมูลต่างๆ render ข้อมูลให้เรียบร้อย
อืมแล้วค่อยส่งกลับมาอืมก็คือทำให้เว็บmodern
ใช่
web ทำตัวเหมือน เว็บสมัยก่อนนั่นแหละคือ render site ให้เสร็จเรียบร้อยอ่ะแล้วก็ค่อยส่งกลับมาถูกไหมคราวนี้ Google ก็จะรู้จักแหละอืมง่ายนิดเดียวเองอันนี้คือ
ใช่ อ่า ใช่ครับ ใช่ครับ
server side rendering เนาะ
นี่คือ server side rendering ครับ
อืมแล้วเมื่อกี้พูดถึงไอ้ตัวอะไรนะ SSG เหรอ
static site generation นะครับ
อืม
อันนี้เป็นอีก approach หนึ่งที่ framework ที่ผมใช้อยู่ปัจจุบันครับชื่อว่า
ครับ
Next.js ในเวอร์ชันหลังๆ
อืมครับ
เนี่ย เขาลองแชร์ให้เราใช้งานมันดู
อืม
ก็ หลักๆแล้วของ static site generation เนี่ยมันก็คือ server side rendering อะแหละ
อืม
แต่มันถูกออกแบบมาไว้สำหรับเว็บที่มีจำนวนหน้าเข้าถึงเยอะมากๆยกตัวอย่างเว็บอะไรดี
อืม
lazada.com แล้วกัน
อืม
lazada.com ข้างหลังบ้านเนี่ยมีหน้านี่โหเป็นหลักแสน หรือล้านหน้าให้คนเข้าถึงใช่ไหมครับ
เออน่าจะเยอะแหละอืมใช่ใช่ครับ
เขาก็เลยมีเทคนิคที่กระตุ้นให้ แทนที่จะให้ตัวของบอทเนี่ยมันเข้ามา แล้วตัวของหลังบ้านมัน render ทีละหน้า
อืม
ทีละหน้าตอนที่มีบอทมันเข้า
ครับ
Static Site จะทำหน้าที่ในการ generate ตัวหน้าทั้งหมดทั้งแสนหน้าให้พร้อมใช้งานทันที
อ๋อโอเคแทนที่เวลาคนเข้ามาใช้จะ
เลย
ต้องมานั่งคือมาเสร็จปุ๊บแล้วปกติเบราว์เซอร์ขอให้เซิร์ฟเวอร์ทำการ render ออกมานี่คือเตรียมให้เรียบร้อยแล้วล่ะอืม
ใช่ bake ให้เรียบร้อยละเอาไปใช้งานได้เลย
อืมมันก็จะเร็วสุดๆอืม
มันก็จะสะดวกมากไม่ต้องรออะไรเลยครับ
อืมโอเค
แต่ว่าก็มีข้อเสียก็คือว่าพอมัน bake หนึ่งทีแล้วเนี่ย
อืม
ข้อมูลมันก็จะคงที่
ครับ
มันจะไม่ข้อมูลจะไม่ค่อยอัปเดต ถ้าว่า server side rendering ก็จะอัปเดตข้อมูลได้ทุกครั้ง
อืม
ถ้าที่มีคนเข้ามา
อืมโอเคอ่ะโอเคพูดมาซะเยอะเลยตอนนี้น่าจะ
ครับ
ใช้เวลาพอสมควรแล้วเนี่ยอ่ะก่อนทางนี้เรามาสรุปกันหน่อยสักหน่อยดีกว่าในมุมมองของชินเนี่ยคิดว่า
อืม
ในสักอีก2-3 ปีปีหน้าแล้วกัน เว็บเทคโนโลยีเทรนด์เนี่ยมันน่าจะเป็นยังไงครับ
คือผมรู้สึกว่าเรากำลังอยู่ในช่วงที่ จะ move on ไปอีก10 ปีข้างหน้าครับ
อืม
พอเรากำลังจะทำงานไปอีก10 ปีข้างหน้าเนี่ยผมมีความเชื่อว่าหลายๆคนนะฮะก็จะเริ่มมองหาวิธีที่ทำงานได้ง่ายขึ้นเร็วขึ้น
ครับ ครับ ครับ
ก็เลยส่วนตัวผมก็เลยคิดว่า มันมีความเป็นไปได้ครับว่าอย่างตอนนี้เราเขียนเว็บไซต์ด้วยการตกแต่งดีไซน์หลายๆทางเงี้ย
อืม
คนจะเริ่มมาใช้เทคโนโลยีที่ง่ายขึ้นอย่าง Tailwind เนี่ยมากขึ้นเพราะผมคิดว่ามันสำหรับผมแล้วมันตอบโจทย์ชีวิตมากเลย
อืมอืมครับ อืม
แต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งที่มันจะลดทอนไปได้ถึงขั้นที่ว่าเหลือแค่ภาษา HTML อย่างเดียวไหม
อืม
อันนี้ผมยังตอบไม่ได้นะ เพราะว่าผมลองใช้
อืม ก็ไม่แน่นะมันค่อยๆเขาค่อยๆลดความซับซ้อนลงไปเรื่อยๆแหละดีไม่ดีสุดท้ายอาจจะกลายเป็น
Alpine แล้วก็ยังซับซ้อนอยู่นะ ใช่ครับ
HTML 10อะนะ
มันเป็นไปได้นะมันเป็นไปได้
สมมุตินะ HTML <laughs> ตอนนี้เวอร์ชันอะไรวะ5ใช่ไหม
อืม
อืมเออ
ครับ
ก็อาจจะถึงเมื่อถึงเวลาเวอร์ชันนั้นอาจจะรวมกันทุกอย่างเข้ามาอยู่เป็น โคตร simplify tag อะไรสักอย่างหนึ่งก็ได้มั้งเนาะ
ใช่ครับอีก side หนึ่งก็คือว่าที่เราพูดถึงเรื่องของ
อืม
SSR เอย SSE เจเนี่ย
อืม
ส่วนตัวผมมองว่ามันเป็น เหมือนกับความสะดวก
ครับ
สบาย
อืม
ความ ง่ายในเรื่องของการ deploy เว็บไซต์
ครับ
ผมใช้คำนี้นะครับ ตอนที่เราทำเว็บมาเนี่ยที่สุดแล้วเป้าหมายของเราก็คือ
อืม
deploy เป็นเว็บให้มันติดอยู่ใน Google เนี่ยแหละ
อืม
สิ่งที่ผมพบก็คือใน Next.js ที่ผมใช้เวอร์ชันหลังๆเนี่ย
อืม
มันมีเครื่องมือที่ดีอย่างหนึ่งก็คือ มันมี engine ในการ deploy เว็บไซต์ที่ง่ายขึ้น
อืม
กระบวนการในการพัฒนาเองเนี่ยหรือกระบวนการจนถึงจบที่การ
ครับ
deploy เนี่ยมันก็จะง่ายลง
อืม
ง่ายลงกว่าเดิมมากๆเลยนะ
จริงๆโหถ้าพูดถึงเรื่อง deploy นี่น่าจะพูดได้อีกชั่วโมงอะ
ใช่
<laughs> deployment นี่
เราเอาไว้
อืมไว้ตอนไว้ครั้งหน้าแล้วกันถ้ามีโอกาสนะครับ
<laughs> ดีกว่า อะไรยังไงครับ
โอเคน่าจะครบถ้วนพอสมควรแล้วนะสำหรับเรื่องเทคโนโลยีเว็บนะ
ครับ
ก่อนจากการชินมีอะไรอยากจะฝากให้ท่านผู้ฟังไหมครับ
ก็ ผู้ฟังของเราคือเป็นเหล่านักพัฒนานะครับ
อืมใช่ใช่
ก็ อยากชวนมาทั้งคนที่ฟังที่เป็นนักพัฒนาเอ่ยครับหรือว่าคนที่ไม่ได้เป็นนักพัฒนาแต่สนใจอยากมาเป็น
อืม
ผมคิดว่า10 ปีหลังนี้เป็น10 ปีที่ดีนะ
อืม
เป็น10 ปีที่ถ้าเราเห็นกระแสอยู่ครับเราจะพบว่ามันจะง่ายขึ้นและเร็วขึ้นในการทำงาน
ชีวิตจะง่ายขึ้นเรื่อยๆเนาะในการทำอะไรสักอย่างหนึ่งอืม
ใช่ครับ ผมคิดว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีครับที่เราจะเริ่มมา revise กันตอนนี้ผมคิดว่าแต่ละคนเนี่ยที่เราทำงานกันมาหลายปี หรือคนที่เริ่มเข้ามาใหม่เนี่ย
อืม ครับ
มัน10 ปีก่อนหน้านี้มันเป็นยุคที่ผมว่าทุกคนก็ต้องรู้สึกว่ามันมี learning curve ที่สูงบ้างละในการทำงานของเรา
อืมจริง
แต่ถ้าเกิดว่าผ่านหลังจากนี้ไปอ่ะมันจะเริ่มง่ายขึ้นละถ้าเรามีโอกาสผมอยากชวนเรามาลองดูกัน
<laughs> อืม โหสมัยนี้ resource อะไรก็มีเยอะแยะ tool ก็ง่ายลงง่ายลงขึ้นเรื่อยๆเนาะอืม
ใช่ครับใช่เป็นช่วงเวลาที่ดีครับ
ครับ ครับโอเค ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับแล้วก็จนกว่าจะพบกันใหม่สวัสดีนะครับ
ขอบคุณครับ
ธุรกิจอีคอมเมิร์ซเป็นธุรกิจที่เราจำเป็นต้องเข้าใจลูกค้าให้มากที่สุด นี่เป็นเหตุผลที่ผมพัฒนา 1948beauty.com เพื่อทำให้ลูกค้าของเราได้สิ่งที่ตัวเขาต้องการจริงๆ เราอยากจะช่วยให้ลูกค้าเลือกผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสมกับตัวเขาเอง ด้วยการใช้ Data และความเชี่ยวชาญในตลาด Health and Beauty ของเรา แต่ทีมเรายังต้องการคนมาช่วยในการพัฒนาสิ่งใหม่ๆไปด้วยกัน ถ้าคุณเป็นนักพัฒนาที่สนใจโลกของอีคอมเมิร์ซแล้วก็ ผมกำลังมองหา Mobile Developer ทั้ง iOS และ Android Full Stack Developer E-commerce Data Scientist แล้วมาร่วมงานกันนะครับ
TechMondayPodcast Presented by NVK.